โอ้ย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ Welcome to Thailand ยา ถ่ายรูป เอ้ย
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซีนใหญ่ของวันนี้เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องราวของพี่อาร์ตี้นะคะที่ก่อนหน้านี้เองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของพี่อาร์ตี้ค่ะถูกแบนห้ามพูดถึงเวที Miss Grand นะคะแล้วก็เวที Miss Universe นั่นเองหลังจากที่มีการพูดถึงเวที Miss Grand นะคะในขณะที่กำลังใส่มงฟ้าแล้วก็สายสะพาย Miss World อยู่ค่ะทำให้กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนระอุสะเทือนวงการนางงามไปเลยทีเดียวนะคะเพราะดูเหมือนเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของบอสณวัฒน์จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่จนงานนี้ค่ะมีคำสั่งจากพี่เต้ย พี อาร์ ของ MGI นะคะคุณผู้ชมได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าจากกรณีที่มีการกล่าวพาดพิงถึงองค์กร MGI ค่ะโดยใช้กิริยาวาจาที่กระทบกระแทกเสียดสีนะคะเกิดการพาดพิงและเปรียบเทียบจนเป็นต้นเหตุของการแชร์ไปค่ะก่อให้เกิดความวุ่นวายทำให้บรรยากาศแย่ขึ้นนะคะทางองค์กร MGI จึงมีคำสั่งให้อาร์ตี้ยุติการกล่าวถึงกองประกวด Miss Grand Thailand Miss Grand International Miss Universe Thailand และ Miss Universe ทุกกรณีตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นนะคะหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งถึงแม้นะคะว่าภายหลังเองเนี่ยบอสณวัฒน์จะบอกว่าไม่ได้แบนตลอดค่ะแค่รักษาระยะห่างห้ามพูดถึงกันสักพักนะคะแต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชมพี่อาร์ตี้เนี่ยก็ได้มีการออกมายืนยันอย่างหนักแน่นนะคะว่าเราผิดเรายอมรับแต่ถ้าเรื่องพูดเรื่องเอ่ยถึงเราทำได้อยู่แล้วห้ามไม่ได้ค่ะเรามีสิทธิ์ที่จะพูดนะคะซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยก็เกิดเป็นซีนใหญ่ขึ้นมาแล้วค่ะหลังจากที่ทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะได้มีการเดินทางไปถึงที่สนามบินค่ะทางด้านของพี่อาร์ตี้ค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการนำพวงมาลัยนะคะเข้าไปไหว้บอสณวัฒน์ทันทีเลยละค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งงานนี้นะคะทางด้านของเพจดังอย่างกระทรวงนางงามแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้มีการนำคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะมาโพสต์เอาไว้ค่ะพร้อมกับโพสต์ข้อความเอาไว้อีกค่ะว่าอีกหนึ่งซีนใหญ่วันนี้อาร์ตี้พุ่งเข้าหาบอสพร้อมพวงมาลัยไหว้บอสบอสบอกต้อนรับสู่ประเทศไทยพร้อมปลดล็อกอาร์ตี้แล้วค่ะอายน่ารักสุดๆนะคะซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมก็ทำเอาแฟนๆนางงามนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยค่ะบางก็บอกว่าตัวเล็กตัวน้อยมากกิ่งไว้กราบแล้วหนึ่งปลดล็อกทันทียายอาร์ตี้ตัวเล็กจุกลุกเอ็นดูนะคะบางก็บอกว่าแกน่ารักบอสแกเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วเยี่ยมเลยแบบนี้บอสแกน่ารักมากน้ำมงชอบอาร์ตี้ค่ะรีวิวนางงามสนุกและนอกจากนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของเพจกระทรวงนางงามแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้มีการโพสต์รูปภาพค่ะเป็นรูปภาพของบอสณวัฒน์นะคะยืนคู่กับพี่อาร์ตี้แล้วก็มีทางด้านของเดลนฤมลค่ะแพรวแพรวนิดเรืองทองนะคะแล้วก็ทางด้านของวีนาปวีนาซิงอีกด้วยค่ะโดยมีการโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะบอกว่าในนี้เนี่ยมีคนมงใหญ่ คนมงที่แท้จริงอยู่นี่เห็นอย่างใครมงมิสฟลอริดามาแน่ประกบบอสประกบวีนาแบบไม่จมหายอยู่เป็น center คนมงใหญ่ไปเลยสิคะนี่มันออร่าคนมงชัดๆและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ทางด้านของแฟนๆนางงามเองค่ะต่างก็ happy เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเมื่อได้เห็นภาพดังกล่าวนี้ละค่ะ